เราทำอะไรคะ
บาสี
อ๋อ ระบายสีตัวอะไรคะ
ตัวเอปิ
A apple
เอแอปเปิล
เก่งมากค่ะ อืม มันไม่สวยเหรอคะถึงลบออก
ใส่
อันไหนคะ เขียนยังไงคะ เขียนให้แม่ดูซิ
ได้ตู
โอ้โห
ด
สวยมากเลยค่ะลูก
โอ้ยมันไม่ได้แน่
มันไม่ตรงเหรอคะ อ่ะลองเขียนตัวใหม่สิ เขียนตัวใหม่สิ เขียนตัวใหม่
โอเคแม่อืม
อืม
นะ
อืม A apple
เอแอปเปิล
โอเค
แม่หาไปจากนก
นี่อะไรอ่ะ
เอแอป
ทำอะไร
เอ้ยแม่
<laughs> อ่ะดูน้องเขียน A apple กัน
แม่หาไปจาก แอปเปิลอันนี้รถ
นกค่ะ
รถแอปเปิล
B B bird
บีบอร์ด
A apple
เอแอปเปิล
B bird
บีบอร์ด
โอเค อ่ะ เขียนสิ อะไร ไม่มีใครอยากดูฮันเล่กินขนม <laughs> อะไร
A apple
อืม
A apple A
B bird
B bird
A apple
A apple
B
แม่
แม่เราหยุดหน่อย
B bird
อันนี้ A apple
A apple
B bird
B bird
โอเค
I fair
ฮะ
I fair
คืออะไร
I man
I แม่คืออะไร
I fair
I'm Harper.
Harper.
Yes. Your name is Harper.
Harper.
Yeah. And what is your name?
Surname.
ไปเลย ไป จิว ไป
ไป
ชื่ออีหยัง <laughs> เอาแล้วฮะ
T apple.
ชื่ออีหยัง
T
<laughs>
apple.
ชื่ออีหยัง <laughs>
Apple.
บักฮาเล่
Apple. Apple.
<laughs> ชื่อบักฮาเล่เหรอ ฮาบ้า
Harper.
ฮาบ้า
พี่อะไร
ฮาบ้าขาโอ้ยอย่าทำพี่ฮาเล่แรงลูก
เออ
ฮาเปอร์ฟังแม่
อัฟ
ชื่ออีหยัง
อัฟ
ชื่ออีหยัง
อัฟ
ชื่ออีหยังเร็วๆ
Apple.
ไม่ใช่คอยชื่อฮาเปอร์ พูดสิ
Apple.
<laughs> What is your name?
Surname.
Your name Harper.
Harper.
โอเค บักฮาเล่ อย่าทำอย่าทำแรงลูกอย่าทำพี่ฮาเล่แรง อะไรจะมาโชว์กินขนมเหรอ โชว์กินขนมอะไรฮะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เร็วๆเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก อาป้าสวัสดีท่านผู้ชมบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวไปละบ๊ายบายไหนเต้นท่าลิงเจ๊กๆก่อน อะไรอ่ะทำอะไรหายวะหายวะเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึง
ฉันอยากดู
จะเอาเท้า น่าเกลียดถอยไปเลย เงี้ยงเจอเงี้ยงปลาดุก แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะมาโอ๊ยแม่ทำไมอ๋ออย่าจิ้มเจ็บเอาเอาเอาอาเพิ่น่าเกลียดอาเพิ่น่าเกลียดมากเลยเอาใหม่สิเอาใหม่สิลุกขึ้นมาเต้นใหม่แล้วเต้นท่าอะไรอะเต่างอยเหรออ่ะดูดูดูน้องท่าเต้นท่าเต่างอยเต่า เต่างอยเอามาจากไหนท่าเนี้ยฮะเอาท่านี้มาจากไหนบักฮาเล่ บักฮาเล่อีหยังเว้ยไปเลย